วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่น้ำตกปาโจ น้ำตกขนาดใหญ่ สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ที่ไหลผ่านหน้าผาหินสูงถึง 60 เมตร และบริเวณน้ำตกล้อมรอบเอาไว้ด้วยป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ ทำให้เห็นผีเสื้อหลากหลายชนิดอยู่ตลอดทาง จากนั้นมาเยี่ยมชมมัสยิดวาดิวฮูเซน หรือมัสยิดตะโลมาเนาะ ศาสนสถานสำคัญที่มีอายุมากกว่า 400 ปี สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2167 รูปทรงของอาคารเป็นแบบไทยพื้นเมืองประยุกต์ เข้ากับศิลปะจีนและมาลายู เป็นมัสยิดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่งดงามมากๆเลยค่ะ ต่อด้วยการเดินชมพิพิธภัณฑ์ศรีฆาเด็ง หรือชื่อเดิมคือ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหาร ซึ่งจัดแสดงของโบราณและเครื่องใช้พื้นบ้านในอดีต ไปจนถึงของสะสมล้ำค่าที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ เพื่อรักษาศิลปะภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้มาศึกษากันอีกด้วยค่ะ Go with me คนเดียวก็เที่ยวได้